สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขูสุขคนเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายยายห่างพ่อแม่พี่น้องก็มากลับมาพบมาพ้อกับสะแพรคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สะแพรกะ มาทำอะไรลูกกะ หืม
เอามาตักปลาเที่ยง
มาทำอะไร อ่า
แต่มาตักปลาอยู่
มากินข้าวเที่ยงแล้วก็มา น้องก็กินข้าวเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเนาะสะแพรกะนั่งปอกผลไม้ สะแพรก็สิปอกผลไม้พ่อแม่พี่น้องผลไม้ก็เต็มถาดคือส้มโอแทน <laughs> บ่มีหยังพ่อแม่พี่น้องเออมา ทักทายสบายดีเนาะนั่งปอก ส้มโอในระหว่างที่ น้องกินข้าวอ่ะเติมน้ำได้ลูก ปอกมันส้มโอพ่อแม่พี่น้องปอกป้าไหวเพราะว่ามันสิมันสิเน่าแล้วเนาะก็เลยปอกอันนั้นแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ เดี๋ยวเอาไว้ให้น้องโนดดาว
เดี๋ยวจะให้นิดนึง
สัวพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแบบ จิ้มแจ่วเนาะเอาออดก้าไม่สวัสดีกล้องพี่แบร์เลยอ่ะลูก ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย
แล้วผม
ก็กินข้าวกับอะไรลูกตอนเที่ยง
กินผัดกะเพราหมูกับไข่
อืมกินผัดกะเพราหมูกับไข่แล้วเมื่อละครับ
ยังไงดู กินไข่
อามือก็กินผัดกะเพราหมูกับ
แต่มาตักปลา
ไข่ลูกเขย
แต่ตอนนี้มาตักปลาอยู่
อืม แซ่บขนาดพ่อแม่พี่น้องแซ่บแม่งดีสบายดีสบายดีอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่กับแพร่กับปอกสมโอไก่สีแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ชื่อว่าฮอลลี่ ไอพอลลี่
ยังเหลือแค่หน่วยเดียวเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งปอกไปนำกินไปนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสมโอก็ได้จะเป็นเสียบแถเสียบปลาเนาะ เนี่ย เสียบเรียรอแม่เนี่ย
พี่แม่ขอมีดหน่อย
มินโน
เดี๋ยวไม่ไม่ได้ขอมีดแต่เราขอให้พี่แม่ช่วยวิธีหนึ่งแต่มันต้องใช้มีด หลังจากที่ปอก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวพี่แพรช่วยเดี๋ยวพี่แพรปอกส้มโอเสร็จก่อนโอ้โหเอาเมื่อกินขนาดนั้นเลยเหรอลูกหิวน้ำมากเลย
สมโอ มาค่ะเมื่อหยุดไม่ต่อ
ไม่เป็นไรให้น้องกินเยอะๆเลยตอนกลางวันไม่ใช่ตอนเย็นดีแล้วแหละน้องกินน้ำเยอะๆเนาะทุกคนเนี่ย แล้วก็กินส้มโอไหมลูก เดี๋ยววันนี้คุณยายจะมาหาเราพี่แพรจะปอกไว้ด้วย
ไม่กินครับ พี่แพรจะบอกไว้เพื่อเพื่อให้คุณยายเห็นว่าของที่คุณยาย ว่าของที่เราเอาไปนั้นมันก็คุ้มค่า
ใช่และอีกอย่างคุณยายก็ชอบกินด้วยและอีกอย่างพี่แพรก็
เหมือนกัน พี่แอมไม่เทหมดเลย
พี่แพรก็ตั้งใจจะปอกไว้อยู่แล้วแหละแต่เมื่อวาน
พี่แอมเทหมดเลยแต่ดียังไม่เต็มเลยอ่ะ
โอเคกินน้ำเยอะๆเลยลูกอืมแซ่บขนาดพ่อแม่พี่น้อง
มันไม่หก
อืม แซ่บแห้ง อันหน่อยๆสะแพรก็กินเนาะ อืม
พี่แพงเปลี่ยนนะมันเริ่มขาดแล้ว
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่แพรผูกให้ใหม่
หมายถึงมันเริ่มมีรูโบในตัวเปลแล้ว
เหรอ มันมีเยอะไหมครับ
ประมาณสักสามสี่รูอะ ยังไม่ถึงยี่สิบรู ให้ยี่สิบลูก
นี่ทุกคน
พังตู้ ระเบิดใส่หน้าก้ายี่สิบลูกแปลว่าเหี่ยข้ามา
เนาะ
บอสมายี่สิบตัวแล้ว ให้ก็ระวังบามันไม่ตุ่ม
ลายขนาดได้พ่อแม่พี่น้องเนาะกินเต็มถาดบักใหญ่มันเนาะทุกคน
พี่ก้า พี่ก้าไม่ได้
ปอกเนาะหกหน่วยเนาะคือแบบ
รัก ยิง ไม่
น่ากินขนาดเดียวก็สิ
ไม่ใช่กันได้
แพ็คใส่กล่องไว้เนาะทุกคน
ไม่ใช่อาวุธของเฮียตี
แล้วก็สิ
ยิงกระสุนทิ้ง
เอาแช่ตู้เย็นไว้เนาะอยากยามใดก็เอามากินแบ่งให้เจ้านายนำแล้วก็
เฮียหลบได้มันโดนไหล
แบ่งให้ลูกน้องนำเนาะทุกคน
โอ้ยไม่
มันแสบยังวะ
ยืนปลาแล้วโอ้ย
อ่ะ อ้าวออดก้าเมื่อกี้ออดก้ายังให้น้องแก่งออดก้าเลยออดก้าก็แก่งให้น้องบ้างสิลูก
เดิน
พักกันออกมาลินหน้าบ้านพ่อแม่พี่น้องอากาศมันก็เย็นเนาะมันก็บ่ร้อนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อพักผ่อนของหลายๆคนเนื่องจากว่ามันเป็นวัน
เดิน เดิน
มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์
เดินอ่ะ
น้องก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
ไม่ดู
ก็พากันออกมาลินอยู่หน้าบ้านพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสะแพรสิให้เบิ่ง
ไม่ดู
น้องก็พากันลินอูแก่งกันไปแก่งกันมาอยู่พ่อแม่พี่น้อง
เอาขอโทษอาเมอร์
เดี๋ยวแพรสิให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ขอโทษอาเมอร์เป็นอะไร
อ่ะทุกคนเบิ่งเลยนี่มันเป็นนอนสบายแท้โอ้ นอนอยู่เป้ยางคักเปลี่ยนกันไกวให้กันไปมาอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เต็มนั่นคือหนอนกับมือกับหนอนเนี่ยค่ะ
อ่า
คือเราก็เป็นหนอนกันแล้วเราไม่ทำ
อืม ไปอ้าวแล้วทำไมหนอนนอนกิ้งเกือกอย่างนั้นน่ะหนอน เอ๊ะเท้าหนอนดำมากเลย
หนอนไม่มีทางหนอนตอนนี้
กินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็พากันออกกำลังกายพ่อแม่พี่น้องพากันหลินเป้อ่ะแกว่งให้กันอ่ะอ่ะ
กดปุ่มยักษ์ อ้าว
ทำเบาๆหน่อยนะทำเฮียเบาๆหน่อยลูกอย่าแกว่งแรงเดี๋ยวตก
กดปุ่มยักษ์กลางคือเบา
เจก้าชอบเบาหรือชอบแรงให้น้องแก่งแรงจังเลยลูก
ชอบแรงครับ
ไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวตกลงอู่หลังหักนะ
โดมีนาบูม ทำไมขึ้นมันจะขึ้น
เดี๋ยวก็ตกลงไปในเปหลังหักทำไงอ่ะ
ตกลงไปที่เปไหนอ่ะ
มันก็นั่นไงเรียกว่าเป บ้านพี่แพรเรียกว่าอู่
แล้วก็ ตกลงสนามหญ้าแล้วครับเตะ
แต่ตกลงไปก็มีสนามหญ้ามีหญ้าเทียมแต่กลัวหัวจะโป๊กตรงโน้นนะสิโป๊กกับต้นไม้โอ้โหพี่แพรจะหัวเราะดีไหมเนี่ย
เจ็บ
ถ้าถ้าอู่ถ้าถ้าเปขาดนะถ้าอู่ขาด
ไม่มีคำว่าหัวเราะบอกพี่เบจะโดนไล่ออกได้เลย
ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่แพรพี่แพรไม่ได้เป็นคนแกว่งซะหน่อยพี่แพรบอกให้เบาๆแล้วก็ยังทำแรง
ไม่ก็อีกอย่างมาเฮียเอาปุ่มอะไรก็ได้เอาไม่ไป
แล้วออสการ์ก็บอกว่าออสการ์ชอบแบบแรงๆอ่ะไม่ใช่พี่แพรบอกว่าชอบซะหน่อย อืม
ถ้าพี่แพรขอให้
ออสการ์ลมเย็นมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้
ต้องขอบคุณลมใช่ไหม
ใช่ต้องขอบคุณพระเจ้าแห่งลม
ขอบคุณลมคร
ถ้าขอบัคุณทองก็ได้แต่เขาควบคุมไม่และลมและสายฟ้า
บ ก็จับวันนี้ไว้
อ้าว
พี่ก็จับไว้ จับไว้ แล้วก็จับไว้
<laughs>
จับไว้ จับไว้ แล้วเวลาดึงจับอันนี้
อืมลมมันเย็นจังเลยออสการ์มันเหมาะกับการที่เราจะนอนเป เล่นนะเนี่ย น้องพ่อแม่พี่น้องเป้กับมันคือเหมือนแต่เด้ เป้กับมีสองอัน มีอันหนึ่งกับบ่ค่อยสูงปานใดพ่อแม่พี่น้อง อืมเนาะ
อะไร อะไร เดี๋ยวก็ทำอะไรอยู่
อืม
เฮียไม่รู้ว่าจะทำอะไรอยู่เพราะเฮียไม่
แต่ว่า
เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องสบายดีอีกเทื่อหนึงนี่เนาะสแพกับปอกสมโอเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ไม่คุยไม่คุยจะแหวง
ได้ผู้ที่เต็มก็อันนั้น กระสามหนึ่งถาดหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่เนาะ
ไม่จับทำไม ก็เฮียจะเล่นแกว่ง
สมโอเนาะกระปอกเรียบร้อยแล้ว
แกว่งแกว่ง
เดี๋ยวก็สิ เดี๋ยวไปแพ็กไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ได้ มันทำไม่ได้อยู่แล้ว
แช่ตู้เย็นเนาะผู้ใดอยากกินได้
ไม่เล่นคุยโทรศัพท์จำไว้เอานี้ไว้
แล้วก็สิเอาแบ่งไว้ให้เจ้านายนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ในระหว่างที่นั่งลิ้นกับน้องอยู่ใน หน้าบ้านเนาะทุกคนอยู่ในหนองบ้านเนาะ ออดก้าสนุกไหมออดก้าได้ขี่เปรลูก
สนุกนะ
สนุกครับ สนุกมากไหมครับ
ก็มากครับ
ครับ เพราะว่ามันเย็นเนาะก้าเนาะ
ใช่
วันนี้ลมเย็นมากครับเอามือลูกอ่ะพ่อแม่พี่น้องกะ ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราจะพากันไปเล่นแล้วก็ทำกิจกรรมกันนะพ่อแม่พี่น้องก่อนจะจบคลิปขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพ่นำเด้อพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะพ่อแม่พี่น้องไปได้สบายดีบ๊ายบาย
ระวังด้วยพี่แพรระวัง